ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในแอปครับไทยเชสดูเอลนะครับ มาพบกับผู้เล่นนะครับทางบ้านนะครับ ผู้ที่มีเรตติ้งนะครับ 1,385 นะครับ กินขึ้นไปเลยนะครับตำแหน่งนี้นะครับ เกมนี้นะครับม้าซ้ายต้องมาแล้วนะครับไปครับ ไม่ต้องฟังอีลาค่าอีลมอะไรทั้งนั้นนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ไปครับคนขึ้นไปครับ หมามาแล้วนะครับก็ไปครับ ทิ่มขึ้นไปใส่เลยนะครับ เดินม้าหลบไปนะครับหลบไปก็ ตำแหน่งนี้ นิ่งๆไว้นะครับ มาขึ้นไปอีกตัวนะครับ กินแล้วนะครับกินแล้วก็ ใช้ม้านะครับกินขึ้นไปครับ เม็ดไปครับ ไปครับ โคนมาแล้วนะครับโคนมาก็ กลับครับ ไล่ม้านะครับก็ ไปครับ นะครับ กินเข้าไปครับ กินเข้าไปครับ นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ โคนต้องไปนะครับ เสริมมาแล้วครับ ขุนไปครับ ก็ โคนไปครับ นะครับตำแหน่งนี้นะครับ ไปครับ นะครับ ไปครับตำแหน่งนี้นะครับ ทิ่มใส่ไปเลยนะครับ ยอมเสีย 2-1 นะครับ ไปครับ ขยับนะครับ ขยับขุนมาหน่อยหนึ่งนะครับ มาผูกเบี้ยไว้ก่อนนะครับ โคนมาครับ เรามีเรือสองลำนะครับเอ้ยเรือลำเดียวเนี่ย มองตาลายนะครับ ก็ผูกนะครับ ผูกก็ ไม่สนนะครับ เราไม่สนนะครับ ไปครับ กินนะครับ กินลุกเราก่อนนะครับก็กินด้วยกันครับ โอ้แลกหมัดกันมันนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ กินนะครับ ก็มีโคน2ตัวนะครับ ตำแหน่งต่อไปก็เสริมนะครับเสริมโคนขึ้นไปนะครับ เสริมโคนขึ้นไปครับ นะครับตำแหน่งนี้นะครับก็ ม้านะครับไปต่อม้าเลยนะครับ ม้ากินเราแล้วนะครับ เบี้ยกินขึ้นไปค้ำนะครับ เสริมโคนมานะครับก็ ไปครับ โคนขึ้นไปนะครับ เอาเรือมาแล้วนะครับเอาเรือมาก็ ไม่ว่ากันนะครับไปครับ เอาเรือนะครับมาจับโคนนะครับกินเบี้ยก่อนนะครับโดนลุกไปหนึ่งทีครับ หลบครับ จับกินริมนะครับจับกินริมก็ คงต้องยอมนะครับ ไปครับกินไปก่อนครับ โคนมาในตำแหน่งนี้นะครับก็ โคนมาก็โคนไปนะครับ ไปครับ ครับโดนลุกไปหนึ่งทีนะครับขยับครับ โดนกินนะครับโดนกินตำแหน่งนี้ก็ลุกไปหนึ่งทีนะครับ ปั้งเข้าไปครับ ถอยนะครับถอยก็ โคนขึ้นไปเป็นไงครับ ครับกินนะครับไปกินริมก่อนนะครับ ไปกินในตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ก็ได้ไล่เรือหนึ่งทีนะครับ หรือว่าไม่ไล่ครับไม่ไล่นะครับ ไปเลยนะครับ เสริมโคนขึ้นไปครับ จะกินเราแล้วนะครับก็ นะครับ โคนไปครับ เอาโคนมาในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ ไปครับโคนไปอีกครับ จะมาลุกกินโคนเราแล้วนะครับตำแหน่งนี้ก็นะครับ ลุกไปก่อนนะครับ จังหวะทีเดินหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กินเบี้ยนะครับ เขาลุกเราก็ขึ้นนะครับ ก็แลกหมัดครับ กับท่านสุภาพบุรุษนะครับ รูปงามนะครับโฉมงามอารามแท้นะครับ แรตึงนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ก็มาดูครับท่านสุภาพบุรุษนะครับจะทำยังไงครับหมากบูนะครับสายนี้นะครับ ท่านนี้นะครับ แลกหมัดกันมันน่าดูนะครับ เลือกที่จะนะครับ เดินเบี้ยมาในตำแหน่งนี้จะมารุก ยังไงเอ่ยนะครับก็ ไปก่อนนะครับหนึ่งทีครับ ถอยนะครับ ถอยโคนกลับมานะครับ กินแล้วก็ผูกนะครับ ถ้ารุกเนี่ยติดโคนโคนจะไปไหนเอ่ยนะครับ รุกตำแหน่งนี้นะครับก็ไปครับ นาคมุดบาดาลนะครับตำแหน่งนี้นะครับ เหมือนเป็นการเร่งเวลานะครับให้ เร่งให้สีขาวนะครับ ได้ขึ้นไปอย่างไวขึ้นนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ไปครับ เอาเรือมานะครับ เอาเรือมาก็ เอาขุนมาติดเรือได้ไหมครับ นะครับ ขุนติดเรือนะครับ เรามาดูครับว่าจะเอาเรือกินโคนนะครับ ที่ตำแหน่งนี้ครับก็เอาเรือนะครับลุกเป็นหนึ่งทีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ ลุกเป็นหนึ่งทีที่เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ